สวัสดีครับนี่ครัวฮิมโต้งครับ จะไปหาเมนูใหม่ อะไรไปทำอะไร นี่ใช้แน่ง <laughs> ลุยป่ะ ครับตอนนี้ก็มาถึงสวนแล้วครับผม
ครับผม
<laughs> สวนมะขามครับ สิบไร่ โอ้
น้ำโคตรลึกแบบชิบหายครับ
น้ำเยอะเกินอ่ะ มาลง
โคตรตื้นเลยครับ ตื้นยิ่งกว่าอกอีกครับ
ครับ ให้เอาแหน่งมาซักก่อนนะครับ ใส่แฟบลงไป เพื่อให้ เส้นเอ็นนะครับของตะข่ายมันอ่อนนะครับ เวลาป่ามาติดมันจะ มันจะความรู้สึกมันจะชา
ไอโชคอย่าลงไปตรงนู้นนะลงตรงนี้ก็พอตรงนี้ไม่ลึกตรงนู้นลึกหมดเลย
นี่นะ ไปหาต่อแล้วนะเดี๋ยว
มันลึกนะ
ใช้แรงงานเด็กครับวันนี้
ไอโชคจะลง
จริงแล้วไม่ได้ใช้นะครับ เราเรียกว่าสอนครับ การเรียนรู้นะครับ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับ
ใช้ใช้ในอนาคตถ้าจมน้ำไม่เป็นไรนะครับ
ก็จะทำให้เขาได้รู้วิธีการ ทำมาหากินนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะ
ถ้าได้แล้วครับให้กี่บาทครับ
ไม่ได้มั้งคิว ปลาไม่มีมั้ง
มีครับ ครับตอนนี้ ก็ มาถึงเวลาลงได้แล้วครับ ตอนนี้ถึงเวลาลงแล้ว วันนี้อากาศโคตรร้อนเลยครับ ร้อนยิ่งกว่าครับตอนนี้ สัก เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะลองหว่านดูก่อน
ดูกล้องเลยก่อนเออมันได้มุมไหมเห็นหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังจะทำนะฮะ นี่ครับ ครับ เขาจะลองลงไปว่ายก่อนนะครับ แล้วเขาจะข้ามไปอีกฝั่งซีกหนึ่งครับ นี่ครับ เขาจะไปเจอตรงนู้นครับ โหครับเขาว่ายโคตรเร็วแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้เขาจะไปอีกฝั่งของแม่น้ำนะครับ แต่ตรงมันตรงกลางนี้ก็ลึกมากครับ เขาอยู่ตรงนู้น ดูก่อนครับเขาจะทำอะไรตรงนู้น แจ๊บ จืด จืด จืดครับ ตอนนี้ซูมแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแต่ว่า มาลองหว่านก่อนกันก่อนนะครับ ดูครับ เขาจะทำได้หรือเปล่า
ถ้าทำได้ ให้ล้านหนึ่ง
เขาจะลุยครับ จะลุยหว่าน ตอนนี้เขาจะสร้างนี้ก่อนครับ โอ้ครับเขาว่ายน้ำครับ ว่ายแบบใส่หมวกด้วยนะครับ โอ้ครับสุดยอดมากครับ โอ้โห <laughs> เขาคงเหนื่อยครับตอนนี้ ตอนนี้เขาแก้เสื้อครับ น้ำกระเด็นมา ใส่ผมเลยฮะตอนนี้ คืออะไรไม่รู้ครับยกมือด้วยความดีใจ โอ้ครับอือหือ ว่ายไปอย่างรวดเร็วอีกครั้งครับ เหมือนเขาจะทำอะไรบางอย่างครับ แบบว่าปลาติดอะ โอ้โหครับเขาว่ายอยู่นู่นครับ ดูนะครับถ้าเราซูมจะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ ตอนนี้น่าจะติด โอ้ได้ปลาแล้วครับ เขาเริ่มว่ายไปแล้วครับ ครับจะติดมันตัวอะไร นะครับท่านผู้ชม นั่นไง ผมจะเรียกเขาดูนะ ติดกี่ตัวครับ
หนึ่งตัวครับ
โอ้ติดหนึ่งตัวนะครับ โอ้ เข้ามาละ ตอนนี้ เขาน่าจะเอาไปติดตรงนั้นแล้วครับนี้น่าจะเอามาติดตรงนี้นะครับ ไม่รู้นะ นี่ครับ นี่มันตาข่ายนะ มันตาข่ายนะ ตาข่ายนะตาข่าย นี่ครับ เหมือนปืนศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับอาโชครอรับนะ
ไม่เขาจุ่นอยู่เลย ข้างเออ
ตอนนี้จะเป็นอัน นี้ครับ ปัก ตอนนี้ผมต้องซูมกลับฮะ นี่ครับจะได้เห็นเลย โอ้โหครับ ทางยากลำบากครับนี่ครับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับมะขามป้อมอ่ะต้นของมะขามป้อมนะครับ จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ เออ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินนะ ตอนนี้ผมเดินไปละ เดินไปละ เดินไปละ เดินไปละเดินไปละ นะครับ ครับ นี่ครับเส้นทางเป็นอย่างเงี้ย ไปตรงนู้นอีกครับ นี่ต้องไปตรงนู้นอีก เมื่อไหร่ผมจะจะได้ลงไม่รู้ เขานี่ ใสเนาะ ไอ้ผมไม่ได้ลงอ่ะ แต่ลงไม่ได้ แสดงว่าถ่วงเวลาวะเนี่ย โอ้ ดูก้อนเมฆสิครับ ก่อตัวเป็นรูปอะไรฮะ คุณลองเดาดูนะ นี่ครับนี่ฮะนี่ มันเป็ดนะผมว่านะ เป็ดตัวน้อย ตอนนี้ผมเดินมาใกล้ถึง ใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ ว้าว ว้าว ว้าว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  ใกล้ถึงแล้ว เอ้ย ครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ
ปลานิลครับ
โอ้ครับปลานิลเข้าครับ คุณครับแล้วปลาอีกตัวเป็นปลาอะไรครับ
ไม่แน่ใจครับ
แล้วผมจะได้ลงไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ลงแล้วครับ เก็บแล้วครับฝนตกครับ
ถ้ามันหลุดออกไปแล้วครับทำไงครับ
หลุดก็อดครับ
อ่ะครับ ตัวจับใหม่ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเขาตรงบนนู่นครับ นี่
เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยไม่ได้แดก
โอ้ครับตอนนี้ไม่ได้แดกครับรอปลาเข้าอีกตัวฮะ
ขอโทษทีครับพูดหยาบครับไม่ได้กินเลยครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้กินครับ เมื่อไหร่จะได้กินก็ไม่รู้ครับ ผมไปถ่ายเขาด้านบนนะ นี่ ครับเขาโจนแน่งขึ้นมาครับ โอ้ปลาอะไรไม่รู้ครับนั่นนั่นนั่นปลาอะไรไม่รู้ครับ ตรงดูนั่นแหละ
เพียนครับ ตะเพียน
ปลาตะเพียนครับ ผมก็นึกว่าปลาตอง เอ้ยปลาตะเพียน <laughs> อ่ะ เดี๋ยว จับอีกไหม เพราะ บอกสองตัวก็ต้องสองตัว โอ้ยังไม่ตายครับตัวนี้ไม่ตาย โอ้ตัวใหญ่มากครับ เออ ปลาตะเพียนเนี่ยตัวใหญ่จริงฮะ ได้กี่ตัว ตัวเดียวห้ามกลับนะต้องได้สองตัวนะ
ตัวนี้ห้ามกลับสองตัว
ต้องได้สองตัวไหนสองตัวคุณ โอ้ได้สองตัวพอดี ปลาอะไรบ้างครับ ก็มีปลาตองมั้ง ไม่ใช่ปลาตอง เออดิ้นมากครับตัวโคตรใหญ่ครับมาฮือมา ฮือมาอลังการงานสร้างครับ นี่
ตะเพียนครับ
อ๋อตะเพียนครับดิ้นดิ้นแบบ
สองตัวครับผม
เอชเอช
สุดยอดครับเดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวไปล่าปลาครับตะเพียนวันนี้ล่าปลาแบบมีครับ